ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะก็ผ่านพ้นไปนะครับผมนะฮะปีใหม่ก็เข้ามานะครับคุณผู้ชมฮะปีใหม่นี้นะครับผมนะใครไปเที่ยวไหนนะครับผมนะหรือว่าทำอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมนะฮะก็ปีใหม่นะครับผมนะฮะขอทุกคนนั้นมีความสุขความเจริญนะครับผมนะก้าวหน้าทุกคนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะก็มีคนร้องขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมนะระหว่างผล Blizzard นะครับผมนะกับผลน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะทั้งคู่เลยนะครับผมนะเป็นสายโรเกียนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นผลแห่งความเยือกเย็นแล้วก็หนาวเย็นทั้งคู่นะครับผมนะฮะผลเก่าอย่างผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะยังโหดอยู่ไหมนะครับผมนะเมื่อมาเจอกับผล Blizzard ผลใหม่นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าผลไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่าผลไหนเก่งกว่าผลไหนนะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่เคยเล่นแล้วใช้แล้วเนี่ยนะครับผมนะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะรับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมนะฮะไม่สามารถฟันธงได้นั่นเองว่าผลไหนเก่งกว่ากันนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะเราจะแข่งทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับผมนะรอบแรกเราจะไม่ใช้อะไรเลยนะครับผมนะใช้เพียงแค่ผลปีศาจเท่านั้นนะครับผมนะรอบสองใช้ฮาคิเกาะฮาคิสังเกตได้นะครับผมนะแล้วรอบสุดท้ายก็สามารถใช้อะไรก็ได้บนโลกใบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะพร้อมไปครับผมนะฮะมาครับ ปิวอ่าผมนะโดนไปก่อนแล้วนะครับผมนะเป็นพายุหมุนหิมะนะครับผมนะฮะมาผม skill สองอู้หูโดนพลักว่ะคุณผู้ชมมาครับ skill แช่ไปก่อนนี่นะครับผมหนาวเย็นไม่ล่ะสรุปใครหนาวเย็นกว่ากันวะเนี่ยโอ้โหเจ็บทั้งคู่นะครับผมนะไปไหนแล้วนะครับผมนะอ่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับมาครับอือหือไม่โดนเอาว่าจังหวะนี้อู้หูโดนพักเฉยคุณผู้ชมฮะหนามแหลมอ่าฮะได้จังหวะแล้วอุ้ยอุ้ยพลาดพลาดเออไม่ไหวแล้วเออใจเย็นๆหนุ่มหนุ่มใจเย็นก่อนเอาว่าจังหวะนี้นะครับผมนะฮะ skill cooldown ขอ cooldown แป๊บหนึ่งจังหวะนี้ cooldown skill เสร็จแล้วนะครับผมนะฮะไปครับอ่าโดนอุ้ยโดนแช่ อุ้ยไม่ไหวอ่าครับผมนะจังหวะนี้กลางอาณาเขตก่อนเลยนะครับผมนะฮะอู้หูยโดนกระเด็นออกมาว่าเอาว่าจังหวะนี้ครับผมโดนบี้ไล่บี้ไปก่อนอ้าวโหแล้วไม่รอดนะครับผมนะฮะโดนน้ำแข็งแช่ตายโอ้โหเจ็บใจว่ะดูเชิงแล้วเนี่ยนะครับผมนะผลน้ำแข็งมันน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันแบบเออผลหิมะเนี่ยมันกะ skill ยากนะครับผมนะฮะเออบีดีแค่ ulti อะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะโอเคพร้อมนะครับผมนะรอบที่สองมาครับผมนะไปครับมา skill หนึ่งอู้หูโดนแช่ก่อนเลยคุณผู้ชมฮะเอาหูยโอ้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 โห combo เป็นชุดเลยอุ้ยใจเย็นครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะต้องแลกกันไปอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะมาฮะขอจับหน่อยขอจับหน่อยอือหือโอ้โห skill พลาดหมดเลยคุณผู้ชมฮะพยายามเล่นในหมอกของเรานะครับผมนะฮะมาครับอือหื โดนดูดระยะไกลด้วยคุณผู้ชมฮะเป็นพายุหิมะนั่นเองนะครับเป็นทอร์นาโดเล็กๆฉบับย่อมๆนะครับโอ้โหไม่โดนได้ไงวะเอาดิพายุของเขากับพายุของเราครับผมนะก็แน่นอนเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงอยู่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเราจะเจ็บกว่านะครับพยายามอย่าโดนจับนะครับคุณผู้ชมถ้าโดนจับคือแบบอู้หูโดนแช่ไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็อือ skill ไม่โดนอู้หูแช่ไม่โดนนะคุณผู้ชมฮะอ่า skill พายุหนาวไปก่อนนะครับผมนะพ่นลมปากแบบนี้อู้หูหลบได้คุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่าเราเป็นรองมากเลยคุณผู้ชมฮะ มาฮะจังหวะนี้อู้หูโดนแช่ครับผมจังหวะนี้ยังไงครับอู้หูเหมือนเหมือนจะเอาดาบตีด้วยบ้าไปใช่โอ้ยนะครับผมนะตัด skill ไปได้นะครับผมนะฮะเกือบตุยเย่เราไม่ล่านะครับ มาครับผมนะเขาจะเข้ามาในหมอกของเราหรือเปล่านะครับไม่น่าเข้านะครับผมนะฮะพอเรากางอาณาเขตปุ๊บนะศัตรูไม่กล้าเล่นเลยนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะคือแบบว่าสามารถแบบเออไล่ศัตรูได้อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะดูลักษณะนะครับผมนะเหมือนจะต้องรอ ulti อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแช่อยู่อุ้ยโซโซออกทันอยู่นะครับผมนะฮะโอ้โหเกือบไปแล้วชะตาชีวิตกูเกือบขาดแล้วคุณผู้ชมอ่าจังหวะนี้กลางอาณาเขตกลางโดมไปก่อนนะครับผมนะฮะไม่โดนครับแลกแลกกันไปนะผมนะผลหิมะค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะแบบ cooldown นานเวอร์นะครับคุณผู้ชมฮะดูเหมือนจะดูดีแต่ว่าคือแบบ cooldown แม่งโคตรนานคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแบบจ่าย skill ได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับผมนะฮะ cooldown ช้ามากคุณผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเอาว่ะจังหวะนี้มี ulti แล้วแต่ไม่ เดินไปเหยียบเฉย โอ้โหจังหวะนี้ขอแช่หน่อยขอแช่หน่อยขอแช่หน่อยนะครับผมนะจังหวะนี้เป็นยังไงขอแช่หน่อยอือโอ้โห ไม่รอดนะครับผมนะฮะโอเครอบที่สองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะฮะก็อาจจะมีฉากบางฉากที่ถูกตัดไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นแบบมันนานจริงอ่ะเออก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมนะความเล่นง่ายเล่นอะไรเนี่ยก็ยกให้เป็นด้านของผลน้ำแข็งละกันนะครับผมนะ skill มันไวกว่าแล้วก็ cooldown โคตรไวเลยคุณผู้ชมฮะเออและรอบสุดท้ายของเรานะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะใช้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะครับผมนะพร้อมไปครับ มาดิไม่ได้หวั่นโอ้โห โดนอยู่เหมือนกันนะครับผมนะดึงมาก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ combo แบบนี้ไปก่อนอือหือไม่โดนว่ะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันนะครับ แช่ไปก่อนนะครับผมนะลมหนาวมหาภัยนะครับผมนะฮะเอาดีนะครับก็รู้สึกว่าถ้ามีดาบแล้วแบบเออมันสามารถเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแบบเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะอุ้ยเอาดิเอาดิโดนปะล่ะโดนปะล่ะอือหือค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับอ่าอุ้ย โดนเปล่าอ่าจังหวะนี้ครับ combo โอ้โหไม่โดนว่ะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่รู้สึกว่ามันมันขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะเวลา PvP อะไรอย่างนี้นะครับมาดิยังโซแล้วก็แช่แบบนี้ครับผมนะอ่าโดนไปก่อนนะครับอือหือไหนว่าไปไหนแล้วโอ้โหหนีโคตรไวเลยคุณผู้ชมฮะมาดิ โอ้โหแล้วก็ combo แบบนี้นะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะลำบากนะผมสำหรับผลน้ำแข็งของเรานะครับเอาจริงผลน้ำแข็งเนี่ยเหมาะกับการเล่นสายผลมากกว่านะครับโอ้ไม่ใช่สายผลสายดาบมากกว่านะครับผมนะฮะเออประมาณนี้เลยครับดูดเข้ามาครับโอ้โหไม่โดนอะไรวะ แม่ไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหพลาดนิดเดียวนะครับอือหือมีการโซ่ออกมาได้นะครับ จังหวะนี้แช่ไปก่อนแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเหมือนจะดีจะได้หรือเปล่านะครับพุ่งไปหาก่อนนะครับจังหวะนี้ขออนุญาตคาบูชาแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมนะตัดดักหน้าเข้าไปอือหือไม่โดนว่ะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับพุ่งไปแบบนี้ครับแล้วก็อู้หูโดนตัด skill ไว้ได้ก่อนนะครับผมนะไม่งั้น combo เป็นชุดแน่นอนนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะขาตายไม่น้อยเลยอู้หูพลาดได้ไงวะน่ะอุ้ยหลบได้คุณผู้ชมฮะน้องมันเล่นเก่งมากใช่ไหมอะต้องโดนแบบนี้เลยอืออัดกำแพงแล้วก็อู้หูบึ้มอือไม่โดนอะไรครับเนี่ยนะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะไม่รอดไวๆนี้แหละนะครับผมนะฮะอ่าโอ้โหอุ้ยโดนแช่โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันว่าน้องมันเอาเรื่องนะครับผมนะฮะ skill ไล่ดักหน้าหลักหลังไปก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่าโดนครับผมนะฮะแล้วก็ไล่มาแบบนี้แล้วก็ skill แบบนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมนะฮะผลหิมะก็ชนะไปจนได้นะครับผมนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะผลน้ำแข็งเนี่ยมันทำได้ดีกว่าก็จริงนะครับผมนะฮะแต่ว่าเรื่องของ damage เนี่ยมันน้อยไปหน่อยนะครับผมนะแต่เรื่องของ damage ของผลหิมะเนี่ยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผมนะฮะดูฮะคือแค่ skill เดียวเนี่ยนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหทำ damage ได้แบบดูฮะ ห้าพัน หกพัน อย่างน้อยก็น่าจะประมาณสักครึ่งหลอดนะครับผมนะนี่คือแค่ ulti อย่างเดียวนะค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมนะฮะเอาชนะไปเพราะว่าเรื่อง damage มันเยอะกว่านะครับผมนะฮะแต่ความเล่นง่ายเนี่ยก็คือแบบไม่ง่ายเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะอยากเห็นผลอะไรกับผลอะไรนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับข้าหมอนยอ
So you're still thinking.